ต่อที่ตะเกาเห็ดสีเนาะหลายหลาย อืมเห็นดอกเดียวทุกคนเลย มันหักเลยแต่ก่อนมันพันหักแต่ก่อนนะ มันตายยืนอยู่ เห็ดยังดอกใหญ่อยู่แล้วนี่ เห็ดน้ำฝน จุ๊บ จุ๊บไป แอวกลิ่นก่อนกลิ่นห้องเชิงนี่แล้วนี่ ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับส้มสบายดีตอนเช้ามื้อนี้กะ ตอนเช้ามื้อนี้ก็มาให้มานาคือเก่าทุกคนเลย ทรงนี้เขาจะว่าเฮ็ดตาบอ้อเฮาก็สิได้เลาะไปหาเฮ็ดตาบ ส่วนมาไปหาไหลได้ทุกคนเลย ไปตามแคมไม้แคมนาวนี่แหละงูควายเฮาก็ผูไว้ เขาเจ้าว่าเฮ็ดตาบอ้อนะทุกคนเลย เฮาสิได้เลาะไปหาเฮ็ดตาบมื้อนี้มานาผู้เดียวมา เลี้ยงงู เม ไปดำหน้าซอยเจชิทาเพิ่นมานี่ เลาะมาไกลเติบยังบ่พออยู่ทุกคนเลย แถวบ้านเขาเจ้าได้หลายหลาย แถวหน้าเขาบ่ทันอ้อบ่ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ ปอหางเพิงหาง มา มาถือเหี่ยวก่อนทุกคนเลยมาถือเหี่ยวไก่ เจ้าผู้ใดมาเฮ็ดเหี่ยวไก่ซินี่ อ๋อฝนก็ตกบาดนี่ ต่อที่ตะเก้าเฮ็ดสีโนะหลายหลาย อืมเห็นดอกเดียวทุกคนเลย มันหักเลยแต่ก่อนมันบ่ทันหักแต่ก่อนนะ มันตายยืนอยู่ โอ้เฮ็ดอีหยังนี่ บ่พอเลยเฮ็ดตามกะ เออเออเออจุ๊บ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  ไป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  โอ้โหหกเลยเรานี่ ไปไป จุ๊บ กดพรหมดเทอมอยู่ตามเราอ่อนนี่นะทุกคนเลย จุ๊บ ปอมืดฝนขนาดรถ ปอถือว่าหกขนาดเลยทุกคนเลย ว้าวพอเสียวตะเล่าได้ หมาอ้อมหลัง ว้าวถวายหกขนาดเลย หมูพอยังเลยเราดิกะ เฮ็ดตาบกับหมูพอทุกคนเลย โอ้เห็ดยังดอกใหญ่กี่รอนี่ เห็ดน้ำฝน จุ๊บ จุ๊บไป จุ๊บจุ๊บ มันต้องใช้หนูพกทุกคนนะ เขาหูนี่จริง หมาโคตรจุ๊บ ไหลไหลไหล มาพอทุกคนเลย จุ๊บ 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 จุกใช้บ่ทันนี่ทุกคนเลย แล้วจนฟ้อนตามเพิ่ง ป้อนบ่เข้าหูนะส่วนหลาย มัน คึมๆนี่มันน่านเมย คำมันแดดกะกาจะเออ เมยไว จักไปทางไหนเลย ไหลไหลไหล ยุบ พอเอาเหล่ายานี่เฉยแล้วเลย มันหกลึกเลยหกตรงพื้นนี่นะ ยุบ โอ้ไหลช่องเธอแล้วบ่ทัน มันหกขนาดเลยทุกคนเลย มาจนเฮาไม่ได้ ถือว่าบ่มานบ่ได้หยังเลยทุกคนเลยมาหลายจนพ่อนก็บ่ทันเลย ซองเธอหลายก็คัก มาฮอดทิ้งแล้วบาดนี้ถือว่าบ่มานคือเก่า โอ้ มื้อนี้ได้มาแต่งกวามาทุกคนเลย เอาอยู่ไห้ก็เจ้ากัน สี่มา ตำมาแตงกวาแล้วตอนทิ้ง คือเราตำแตงนี่แหละกินตอนเทงทุกคนเลย อืม พอประเดะก็เป็นแล้วจัก ประเดะปลาที่ตรงมือนั่นนะปลาจะเต็มปุกเลย เอวกลิ่นก่อนกลิ่นห้องเชิงนี่แล้วกิน ตำโนใหญ่แล้วทุกคนเลยมันยังอิ่ม แต่กวาโน่นเบอร์ใหญ่เลย แตงไห พี่ได้มะนาวแกะมาขอเชิญทุกคนเลย คือมันส้มๆ ตำแตงกวาซื้อมาขอ ตำเสือมอนำ เพราะคุกมันเต็ม อืม นี่ถือว่าเรียบร้อยทุกคนเลยตำแตง มามาทุกคน ตำแตง มื้อนี้มาผู้เดียวกินง่าย ตำแตงกับข้าวมื้อนี้ อืม ข้าวยากเกิมา ไหลจนพรกับพี่ท่านทุกคนเลย สองเธอไหลครับ ตีนไม่เชิงสองสามมื้อจึงมา นะโอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะมื้อนี้ถือว่าไปหาไลฟ์จนฟอนก็ถือว่ามีมานไปหาเฮ็ดตับกับพี่ได้ทุกคนเลยแถวบ้านเฮานี่โอ้เขาเจ้าได้หลายหลาย เออเห็นเขา แม่น้องกิฟแล้วก็แม่แตง แม่แตน ได้หลายเขาเจ้าเมื่อวานนี่นะเฮาก็ ไปหาบ่มีแถวนาเฮาสงสัยมันเนาะตามแคมบ้าน อืมเฮาก็ไปได้มาแตงกว่า เอาขออยู่ให้เขาเจ้าละทุกคนเลย มาตำกินตอนเทง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่ขอบใจที่ติดตามและรับชม